ชาวพุทธควรรู้ เวลาใดห้ามไปวัด ระวังจะตกนรก อย่างไม่รู้ตัว ไปวัดอยากได้บุญแต่กลับได้บาป เวลานี้ห้ามเด็ดขาด ก่อนจะไปรับชม รับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อิมินา Channel ด้วยนะคะ เวลาใดบ้างที่ไม่สมควรจะไปวัด มีอีกข้อหนึ่งที่ศาสนิกชนเช่นเรา ควรทราบว่ามีบางวันเวลาที่ไม่สมควรจะไปวัด ซึ่งในที่นี้หมายถึงช่วงเวลากลางวันบางช่วงเท่านั้น เนื่องจากพระภิกษุในวัดท่านจะมีกิจที่ต้องทำซึ่งเป็นกิจของสงฆ์โดยเฉพาะถ้าเราไปวัดในวันและเวลาดังกล่าว ก็จะไม่มีโอกาสไปทำบุญ หรือพูดคุยได้สะดวกและอาจเป็นการรบกวนท่านอีกด้วย ไปวัดในวันโกน วันโกนคือวันที่พระท่านต้องทำกิจคือ โกนผม โกนหนวด ตัดเล็บ ปฏิบัติตามกฎของท่านที่จะไว้ผมยาวได้ไม่เกิน2 เดือน หรือ2 นิ้ว ไม่ไว้หนวดเครา ไม่ไว้เล็บยาว ไม่ให้ขนจมูกยาวเป็นต้น ซึ่งวันโกนนับง่ายๆว่าเป็นวันก่อนหน้าวันพระ1 วัน คือวันขึ้น7 ค่ำกับวันแรม7 ค่ำ และวันขึ้น14 ค่ำกับแรม14 ค่ำ หรือไม่ตรงกับแรม13 ค่ำ ถ้าเป็นเดือนขาด ซึ่งช่วงเวลากลางวันของวันนี้ยังไม่ควรไปรบกวนท่าน ไปวัดในวันสวดปาติโมกข์ กิจของพระอีกอย่างหนึ่งคือทุกครึ่งเดือน วันที่15 หรือวันที่ 30 31 พระท่านจะต้องลงโบสถ์ฟังสวดปาติโมกข์ ซึ่งเป็นการฟังการสาธยายทบทวนศีล 227 ข้อที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้ในวันมาฆบูชานั่นเอง ช่วงเวลากลางวันในวันนี้ก็ไม่สมควรจะไปวัด เพราะท่านต้องทำกิจสำคัญอันเป็นการรบกวนท่าน ช่วงเวลากวาดและทำความสะอาดวัด ช่วงเวลาบ่ายแก่ๆประมาณ 4-5 โมงเย็นของในแต่ละวันจะมีกิจที่พระสงฆ์ต้องร่วมกันทำ ซึ่งปกติท่านก็สามารถทำได้ทั้งวันอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละวันอาจไม่เหมือนกัน แต่จะมีช่วงเวลาที่พระภิกษุสามเณรไม่เว้นแม้แต่เจ้าอาวาสท่านจะออกมาร่วมกันกวาดและทำความสะอาดวัดพร้อมกันทั้งหมด นอกจากเป็นการทำความสะอาดในวัด ให้น่าอยู่แล้ว ยังเป็นการฝึกฝนขัดเกลาจิตใจของพระท่านอีกทางหนึ่ง ผู้ที่จะไปวัดนั้นสมควรสอบถาม หรือศึกษารายละเอียดข้อปฏิบัติของวัดนั้นๆ จากพระในวัดให้ดีก่อน ช่วงเวลาที่พระท่านกำลังปฏิบัติธรรม การไปรบกวนพระสงฆ์ที่ท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ ก็กลายเป็นบาปได้เช่นกัน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ซึ่งเป็นกันมากในหมู่คนที่ไปทำบุญที่วัด และสำนักปฏิบัติธรรม โดยคิดแต่ประโยชน์ ความสะดวกส่วนตน โดยไม่นึกถึงพระทั้งๆที่พระท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ เรื่องนี้มีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงผลเสียอย่างชัดเจน จากคำบอกเล่าของหลวงปู่ดุลอตุโล พระอริยเจ้าสำคัญอีกรูปหนึ่งของเมืองไทย ท่านได้เมตตาบอกกล่าวเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์หลวงปู่ผู้สนใจธรรมปฏิบัติกำลังนั่งภาวนาเงียบอยู่ ไม่ห่างจากท่านเท่าใดนัก บังเอิญมีแขกมาหาลูกศิษย์ผู้นั้น แต่ไม่เห็นก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่ง เดินเรียกชื่อท่านผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่ด้วยเสียงอันดัง และเมื่อเดินมาหาศิษย์ผู้นั้นกำลังภาวนาอยู่ ก็ยังไปจับแขนดึงท่านขึ้นมาทั้งที่ท่านกำลังนั่งภาวนา เมื่อผู้นั้นห่างไปแล้ว หลวงพ่อปู่ดุล ท่านจึงเปรยขึ้นมาว่า ในพุทธกาลครั้งก่อนมีพระอรหันต์องค์หนึ่งกำลังเข้านิโรธสมาธิบัติ ได้มีนกแสกตัวหนึ่งบินโฉบผ่านหน้าท่าน พร้อมกับร้องแทรก ท่านว่านกแสกตัวนั้นเมื่อตายแล้วได้ไปอยู่ในนรก แม้กัปนี้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้พระองค์ที่สี่แล้ว นกแสกตัวนั้นก็ยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกอีกเลย ซึ่งก็หมายความว่าการที่คนเรานั้นไปขัดขวางการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นั้น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามจะเป็นบาปอย่างมหันต์โดยที่หลายคนอาจจะไม่รู้ตัว การไปขัดขวางการปฏิบัติธรรม หรืออะไรก็ตามจริงๆแล้วต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก ดูที่กฎแห่งกรรม ถ้าเป็นกรรมที่ไม่ได้มีเจตนา หรือขาดเจตนา ก็อาจจะกลายเป็นอโหสิกรรมได้ และการแต่งกายไปวัดก็มีความสำคัญเช่นกัน การแต่งกายให้ถูกต้องและสุภาพไปวัดเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะวัดเป็นสถานที่สำคัญในการปลูกฝังพระธรรม คือ ทาน ศีล ภาวนาให้แก่ประชาชน สำหรับไว้ต่อสู้ทำลายล้างกิเลส โดยมีพระภิกษุเป็นผู้แนะ ได้แก่อบรมสั่งสอนชี้ทางถูก และผู้นำได้แก่ประพฤติปฏิบัติชอบให้ถูก ให้เป็นตัวอย่างที่ดี วัดนอกจากเป็นแหล่งอบรมปลูกฝังพระธรรมแล้ว ยังเป็นจุดรวมให้ประชาชนเข้ามาวัด หรือสอบตัวเองว่าการให้ทานรักษาศีล การเจริญภาวนาของตัวมีอยู่และถูกต้องหรือไม่ วัดกิริยามารยาท คุณสมบัติผู้ดี คุณธรรมต่างๆของแต่ละคนว่าจะมีหรือไม่ จะมีมากน้อยอย่างไรจะได้แก้ไขปรับปรุงให้มีดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไป การแต่งกายของสุภาพชน ปกติการแต่งกายออกนอกบ้านของสุภาพชน ย่อมคำนึงถึงเหตุผล3ประการต่อไปนี้ เพื่อประโยชน์สุขของตนเองและส่วนรวม คือ ความสะอาด ความสุภาพ ความเหมาะสมกับสถานที่ที่จะไป เมื่อจะไปวัดควรแต่งกายดังนี้ 1. เสื้อผ้าควรเป็นสีขาวทั้งชุด หรืออย่างน้อยก็เสื้อสีขาว ยกเว้นเครื่องแบบข้าราชการ 2. เนื้อผ้าไม่ควรโปร่งบาง ประณีตมาก หรือหรูหราราคาแพงเกินไป 3. การตัดเย็บควรให้หลวมพอสมควร ไม่รัดรูปเพื่อสะดวกในการกราบไหว้และนั่งสมาธิ ผู้หญิงไม่ควรนุ่งกระโปรงสั้น หรือควรนำผ้าคลุมเข่าไปด้วยเพื่อใช้คลุมเข่าขณะนั่งพับเพียบหรือนั่งสมาธิ 4. ทรงผมผู้ชายควรตัดให้สั้น ถ้าไว้ยาวก็หวีให้เรียบร้อย ส่วนผู้หญิงอย่าแต่งผมประณีตเกินไป ผู้คนเห็นจะได้ไม่เกิดความฟุ้งซ่าน 5. ไม่ควรใช้น้ำมันใส่ผม ถ้าจำเป็นต้องใช้ควรเป็นชนิดที่มีกลิ่นอ่อนที่สุด จะได้ไม่รบกวนผู้อื่น 6. น้ำหอมควรเว้นเด็ดขาด 7. การแต่งกาย เขียนคิ้ว ทาปาก ทาเล็บ จนเกินงามไม่ควรกระทำ 8. เครื่องประดับราคาแพง เช่น แหวนเพชร นาฬิกา เรือนทอง หรือสร้อยทองคำเส้นโตๆ ไม่ควรสวมใส่เด็ดขาด เรื่องการแต่งกายพึงระลึกเสมอว่า วัดไม่ใช่เวทีประกวดความงามหรือสถานที่พอดรัก วัดไม่ใช่สถานที่อวดความมั่งมี วัดไม่ใช่สนามกีฬา วัดไม่ใช่ตลาดขายสินค้า วัดไม่ใช่โรงมหรสพ วัดเป็นสถานแสวงบุญ ดังนั้นกิเลสใดที่พอจะกำจัดได้เอง ควรกำจัดทิ้งไว้นอกประตูวัดเสียก่อน ดังนั้นควรระมัดระวังตนให้ดี และรู้จักสำรวมทั้งกาย วาจา ใจ วัดนั้นเป็นสถานที่ที่เราสามารถไปได้บ่อยๆก็จริง แต่อย่างไรก็ตาม วัดถือเป็นสถานที่ที่ประกอบบุญอันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของสถานที่อยู่แล้ว รวมถึงพระในวัดด้วย เราต้องรู้จักกาลเทศะ คือรู้ทั้งเวลาและโอกาสอันเหมาะสม จึงจะได้บุญอย่างที่ปรารถนา ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหามาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อิมินา Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ